อะไรเนี่ย
เอาคุณแม่ก็คุณแม่ยังไม่ได้จ่ายเงินหนูเลยนี่คะ มาเดี๋ยวหนูคิดเงินแป๊บหนึ่งนะคะ <coughs> แกงเขียวหวานร้อยหนึ่งปลาสามรสร้อยห้าสิบ ส่วนชุดปลากายกับผักเนี่ยช่วงนี้ผักก็แพงหนูคิดแปดสิบก็แล้วกันนะคะ พอหารสามแล้วเนี่ยก็ตกคนละร้อยสิบบาทหนูเอาแค่ร้อยเดียวก็พอค่ะ
อาหารแค่นี้นะ ทำไมแพงกว่าร้านอาหารอีก
นั่นสิเราครอบครัวเดียวกันนะจะคิดเงินทำไมเนี่ย
งั้นก็ไปทานร้านข้างนอกเอาก็แล้วกันนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคเดี๋ยวผมโอนให้นะ
คุณไปโอนให้มันทำไม
เอาน่ะแม่ หรือแม่อยากกินข้างนอกอะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ฉันไม่กินแล้ว ทำไมไม่เอาผ้าไปซัก
ก็คุณแม่ยังไม่จ่ายค่าซักผ้าให้หนูนี่คะ อ้าวคุณ <coughs> ค่าซักกางเกงของคุณน่ะห้าสิบนะคะส่วนค่าซักเสื้อก็สามสิบเพราะว่ายังไม่ได้รีดรวมแล้วคุณต้องโอนให้ฉันแปดสิบบาท
ฮะ เดี๋ยวนี้คุณทำอะไรก็ต้องจ่ายเงินให้คุณแล้วเหรอ แล้วเงินที่ผมให้คุณทุกเดือนไม่พอหรือยังไง
นี่ถ้าคุณยังไม่หยุดพูดแล้วก็ฉันไม่ซักผ้าให้คุณจริงๆด้วยนะ
โอเคโอเคจ้า เดี๋ยวโอนให้นะ
คุณคะฉันล้างจานเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมโอนให้ฉันห้าสิบบาทนะคะ
โอเคครับ นี่ดูช่องนี้ไหมครับแม่
แม่ว่าช่องนี้สนุกนะ
คุณคะ ค่ากวาดบ้านถูบ้านแล้วก็ค่าดูแลลูกอ่ะ อย่าลืมโอนให้ฉันนะคะ
อ๋อได้ครับ
ลูกกับลูกเธอเธอก็เลี้ยงเองสิ เธอจะเอาเงินเยอะแยะไปทำอะไร
แม่คะ เงินแค่เนี้ยมันไม่เยอะแยะอะไรหรอกนะ เมื่อก่อนน่ะหนูไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะซื้อเสื้อผ้าสวยๆไปใส่ด้วยซ้ำอีกอย่างนึงนะคะ ลูกก็ไม่ใช่ลูกของหนูคนเดียว ถ้าเจ้านายไม่จ่ายเงินแม่แม่ยังอยากจะทำงานอยู่อีกไหมล่ะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะถ้าแม่อยากจะให้หนูไปทำงานน่ะหนูออกไปทำงานข้างนอกก็ได้ค่ะ หนูจะออกไปทำงานหาเงินมาใช้เองส่วนงานบ้านเนี่ยหนูก็จะไม่ทำ
ลูกดูสิ หาสะใภ้อะไรให้แม่เนี่ย จองหองเหลือเกิน
พอได้แล้วครับแม่ นี่แม่ไม่รู้จริงๆเหรอครับว่าทำไมนุ่นถึงทำแบบนี้
เครื่องสำอางอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมด แล้วดูสิเนี่ย มีแต่ภาษาอังกฤษอ่านก็ไม่ออก จะเอาไปทิ้งให้หมดดูสิมันจะทำยังไง
คุณคะ อาทิตย์หน้าน้องชายฉันแต่งงานน่ะ ฉันไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่มานานแล้วอะค่ะ
อ๋อจะซื้อเสื้อผ้าใหม่เหรอ นี่ เดี๋ยวผมโอนเงินให้นะ
จะเอาไปซื้ออะไร อยู่บ้านลูกชายยังสบายสบายงานการก็ไม่ต้องทำ ไม่รู้จักสำนึกบุญคุณยังไม่พอ ยังจะขอเงินไปซื้อนู่นซื้อนี่
แม่ครับ คือว่านุ่นเขา
ไม่เป็นไรค่ะคุณ ไม่เป็นไรค่ะแม่ หนูใส่เสื้อผ้าที่มีอยู่ก็ได้ค่ะ
แม่ทำอย่างนี้ทำไมครับเนี่ย แม่ดูถูกนุ่นมาตลอด ว่าดีแต่ใช้เงินผม ตอนนี้เขามีกำลังที่จะหาเงินเองได้แล้วอ่ะ มันไม่ถูกใจแม่หรอกเหรอครับ
แม่
แม่ครับ เลี้ยงลูกซักผ้าดูแลลูก หนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันทำงานทุกวันไม่มีวันหยุด ถ้าเป็นแม่บ้านป่านนี้ได้เงินเป็นแสนแล้วครับ แม่ก็เคยผ่านจุดนี้มาไม่ใช่หรือไงอ่ะแม่น่าจะเข้าใจที่สุดไม่ใช่เหรอ แม่ครับ การเป็นแม่บ้านมันไม่ใช่คนไร้ความสามารถนะครับ เขาก็แค่เสียสละเพื่อครอบครัว
เราทำแบบเนี้ยแม่จะไม่โกรธแน่นะคะ
ไม่เป็นไรหรอก แม่จะได้รู้บ้างว่าคุณลำบากแค่ไหน
แม่ขอโทษนะ ให้อภัยแม่นะลูก ต่อไปอ่ะ แม่จะไม่ทำนิสัยแย่ๆแบบนี้อีกแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะแม่ แค่แม่เข้าใจหนูอ่ะ หนูก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ ถ้าหนูทำอะไรไม่ดีกับแม่ หนูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไม่ แม่ผิดเองลูก